วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน ก็ได้ผลงานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในต้นแบบในการสร้างอาคารลานศาลา ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาดำ ของวัดชูจิตครับ ตัวนี้เราเรียกว่าลายราชวัตรก็คือการทำลักษณะเป็นการขัดแตะแบบนี้นะครับหมายถึงที่อยู่หรือมณฑลของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายก็จะมีดอกไม้ประจำทิศเป็นดอกไม้จันทร์อีกสี่ดอกนะครับประจำมุมทั้งสองด้าน ลวดลายทั้งสองด้านนี่เหมือนกันตอนนี้เราได้หล่อเป็นตัว master สำหรับเอาไว้ใช้จริงๆ แต่ว่าเราตอนนี้เก็บงานไปได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดให้คมกริบเลยเสร็จแล้วก็จะติดเป็นดอกไม้จันทร์เล็กๆตรงนี้เองนะครับ
ดอกไม้จันทร์หมายถึงอะไรครับ
ดอกไม้จันทร์ที่คือดอกไม้ที่เทวดาเขาโปรยลงมาอวยชัย ในพระพุทธศาสนาจะมีดอกไม้อยู่ สองสาม ชนิดเองที่เทวดาจะโปรยลงมาโดยเฉพาะดอกมณฑาทิพย์ ตัวอาคารของ พระพุทธองค์ดำเนี่ยก็จะมีดอกมณฑาทิพย์ สี่ด้านด้านละสามดอกนะครับเป็นการโปรยลงมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง เอ่อดอกไม้จันทร์ก็จะมีความหมายเรื่องเกี่ยวกับมงคลเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย มันเป็นลายราชวัตรหนึ่งเป็นมณฑลของที่อยู่ของเทวดา จะเป็นกำแพงกั้นตัวขอบ พื้นที่ทั้งหมดของตัวอาคารนะครับแล้วก็ย่อมุมไม้สิบสองเทวดาก็จะเขาเป็นความเชื่อนะว่าเทวดาก็จะอยู่ตามจุดตามมุมตามดอกไม้เหล่านี้นะครับ พื้นที่ที่เราสร้างเนี่ยก็จะเป็นมงคลตอนนี้เราได้สร้างตัวเป็นโลหะออกมาแล้วนะครับเป็นอลลอยหลังจากนั้นเราก็จะไปติดบนตัว พื้นปูนแล้วก็มีการเชื่อมเป็นลวดลายตัวนี้ เสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือติดลายดอกหลังจากนั้นตัวเสาก็จะทำขึ้นอีกทีหนึ่งตัวเสาตอนนี้ก็ทำตัวคิ้วบัวฐานและก็หัวบัวบนเรียบร้อยแล้วยกเว้นตัวกลางยังไม่ได้ทำก็อีกสักระยะหนึ่งก่อนสิ้นเดือนนี้ทุกอย่างคงเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้